ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดแพ็คสุดคุ้มด้วยเพชรฟรีนะครับผมจะได้ตัวอะไรก็ไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับในคลิปวันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มแพ็คการ์ดนะครับที่เพิ่งมีอัปเดตมาเมื่อเช้านั่นเอง ก็จะเป็นในส่วนของแพ็ค limited Centurion นะครับ ก็จะใช้เพชรอยู่ที่ 2,000 เพชรต่อการสุ่ม 1 ครั้งนะครับโอเคนะครับก็มาทำการสุ่มกันเลยนะครับผมจะมีการจำกัดอยู่ที่ 5 ครั้ง ต่อคนนะครับใช้จำนวน 2,000 เพชรนั่นเอง ซึ่งผมมีอยู่ 40,000 เพชรนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีการสุ่ม OVR 90 เลยนะครับถึง 97 นั่นเอง ก็ไปสุ่มกันเลยครับผม
Killers in the jungle. In the jungle. Jungle. The jungle. The jungle.
Pull up the truck, up the roof, straight to the moon again. What's the protein? Can't go broke. They try match me, come close.
Bashing Pez until my fingers sweat, little lost boy. Car in front of late. 40 summer pain that I done in vain. Getting fired for always being late.
โอเคนะครับก็ทำการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ 5 ตัวได้มาทั้งหมด ไม่เกิน 20 ล้านนะครับถือว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นแพ็คฟรีนั่นเองตอนนี้เพชรของผมก็เหลือประมาณ 30,000 เพชรนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้สุ่มในกิจกรรมหน้าครับและนอกจากนี้นะครับมันก็จะมีแพ็คการ์ดของ UCL มาด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็ครอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งการ์ดพวกนี้นะครับมันจะสามารถเพิ่ม OVR ได้นะครับตรงนี้จะใช้ในการสุ่มอยู่ประมาณ 40,000 เพชรนะครับถ้าหากใครมีเพชรเยอะก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันการันตีนักเตะ OVR 95 1 ตัวเลยนะครับแล้วก็นักเตะ 88 ถึง 95 อีก 8 ตัวนะครับในราคา 40,000 เพชรนั่นเองและก็การ์ดพวกนี้สามารถเพิ่ม OVR ของการ์ดได้ด้วยนะครับเหมือนกับภาคที่แล้วนั่นเองก็โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมและเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ